ถามต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรทองเล็ก
ค่าย
เป็นชื่อใครเหมือน
อ่า ใช้อะไร ตอนแรกเป็นแป๊ะสายสี่
ครับผมเป็นไซซีครับ
อ่า
เริ่มครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ก็มาพอดีครับ
มาพอดีเลย คุมบางกิโลน้ำหนักนี้
สี่โลครึ่งได้ครับ
อ่า ถือว่าตึงยัง
ก็ใช้ได้ครับพอดีครับครับครับผม
ใช้ได้กำลังดีนะพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เอ่อ
เจอ
เบลเลดินครับ
บินลาดินนะ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ดูครับ เขามีเข่าครับ
เออ
มีเตะขาหนึ่งตรงมาครับผม
อ่า ก็มีครบเครื่องแหละ
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดีครับพรุ่งนี้
ก็ใช้จังหวะฝีมือของผมเนี่ยครับ
เออ แล้วเรา
ต่อต้านครับ
ไฟนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
ครับผม
มาอยู่ได้กี่ไฟแล้วเนี่ย
ก็ห้าไฟนะครับ
เออ เป็นไงผลงานสี่ห้าไฟที่ผ่านมา
ชนะสามแพ้สองครับ
เออ ก็ยังต้องทำฟอร์มเก่งต่อเนื่องนะ
ครับผม
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อ ไปต่อยที่สุรินทร์เลย เป็นไงวันนั้น
ไปชิงแชมป์กับพี่อินทนนท์ครับ
อ๋อ โอ้โห วันนั้นเจอรุ่น
ครับ
รุ่นน้าเลยนะ
รุ่นนานครับ
ชนะยังไงวันนั้น
ได้หมัดเขานับแล้วก็ไปสอบมันก็เขาจับเพ
โอ้โหคือปิดเกมไวเลย
ครับผม
ลูกหนักก็มีเหรอเรา
นั่นแหละครับผมยังงงตัวเองครับ
<laughs> อยู่ เออ ก็อยู่ที่จังหวะเนาะ
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้จะเดินเลยหรือว่าชิงจังหวะเอาดี
ชิงจังหวะครับ
ก็ฝีมือของเราเนาะ
ครับผม
แล้วเราไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยังเนี่ย
เอานานแล้วครับ
นานแล้วนะ
กับพี่สตาร์ฟ้าไฟเรก
เออ โอ้โห
ไฟดันเพเขาครับ
แสดงว่าหนักใจไหมเนี่ย ไม่ได้ชกกลางวันนาน
ก็ไม่หนักใจครับซ้อมมาดีครับ
เพราะว่าซ้อมมาดีนะ ก็อยู่กับพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์
ครับผม
คู่ปล้ำคู่ซ้อมตอนนี้เยอะไหม
ก็เยอะครับ
เยอะเลยเนาะ
ครับ
อ่า โอเค เราซ้อมมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็กับยี่สิบวันนะครับเพราะว่าชนะนอกกลับมาก็มาทำร่างกายต่อ
อ่า เออ ก็มีรายการต่อเลย
ครับผม
อายุอะไรแล้วครับ
ยี่สิบหกครับเป็น
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยกิโล
หกสิบเอ็ดได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือเลยครับ
หาซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบแปด
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ก็ร้อยกว่าได้
ร้อยกว่า ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจเลยครับ
ครับผม
โชคเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ